โอ้โหโอ้โหเตะมาอ้าวเข้าป้อมเลยเหรอเฮ้ยเข้าป้อมชูเข้าป้อมชูเข้าป้อมชูเข้าป้อม <laughs> ชูเข้าป้อม เฮ้ยไม่โดนนิดเดียวเฮ้ยเก็บไว้เก็บ มาทิศเอาหมดเอาหมดเลยมาทิศเอาหมด แหมตอนแรกก็อุตส่าห์มาแย่งเราโอเคครับผมเดี๋ยวเล่นให้ โย่มาแล้วครับผมเล่นไอริเทลอีกแล้วนะครับผมตอนนี้ดัน rank ครับดัน rank ช่วงนี้ดัน rank ครับผมจะเห็นไอริเทลผมบ่อยอยู่นะไอริเทลอีเซียนะครับผมเป็นตัวละครที่ดัน rank คือตัวละครพวกนี้ผมจะดัน rank มันขึ้นดีอ่ะ ก็มันก็เล่นพวกนี้มากกว่านะครับ ถ้าช่วงไหนที่แบบถูกไปจับแท้งจับ mage จับอะไรที่มันเป็นแบบตำแหน่งที่ ไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะนะกลางๆก็ ว่ากันไปตามดวงครับผม <laughs> พยายามเล่นให้ดีที่สุดนั่นแหละดีแล้ว มา คลิปชนแล้วครับผม
Let's burn rubber.
โอ้โห โอ้โห มีชูด้วยมีชูด้วยเหรอชูกับคลินน่ะชูกับคลินน่ะทุกคนชูกับคลินน่ะ อัดลัดครับผม อัดลัดเข้าแล้วครับผม
Eat asphalt.
ปึ๊บ แช่แข็งสตันไป แช่แข็งแล้วนี่ยิงอีกยิงอีกอุ้ยเจ็บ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  มาเรามาเอาบัฟเงินกันดีกว่านะครับผมตีปูตีปู
The only ride you'll regret
ดักดูนั่น แหละ
is the one you don't take.
เดินดีอ่ะ
Speed, power, precision,
มาต่อไปครับมาต่อไป
and my life's pretty awesome too.
เดี๋ยวขอ ดูก่อนนะข้างบน ก็ไม่มีอะไรปกติเนาะ แล้วเราแบบ อ๋อโนวาเลียด้วยเนาะ
Drop a gear and disappear.
โนวาเลียเดี๋ยวเปลี่ยนเอาของนี้ เราจะขึ้นกรงเล็บก่อนเลยนะครับผมเอาดูดเลือดนะครับผมเพื่อให้ยื้อชีวิตได้นานขึ้นให้แบบมันรู้สึกอึดขึ้นนะครับผม
I feel like a monster on this thing.
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาว่ะมาว่ะ มาว่ะหลายตัวเลย <laughs> 3 ตัวเพื่อนสามตัว นี่ สุดๆสุดๆโอ้โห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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย อันตียังไม่มีด้วยอันตีไม่มีด้วยเข้าได้ไหมอ๋อเข้าเอาไปเลยเอาไปเลย เอา skill หมด skill หมดตีไปเรื่อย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 ตีไปดีมาก สวยครับผมสวยครับผมแลกกันไป คือแท้งเราไปแลกกับป่าเขาเนี่ยมันคุ้มนะครับผม <laughs> มันคุ้มนะ คุ้มเลยแหละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหชูอย่างเอาชูอย่างเอาครับผม เหมือนรู้ว่า skill เราใช้หมดแล้วก็มาแล้วบุ๊บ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  เฮ้ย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 มาจริงด้วยเห็นแวบๆโอ้ยแย่จริงนะ เกือบทำไมมันออดีจังเลยอ่ะคือเพื่อนมันมาเติมดีอ่ะ ป่วนมากครับผม มีวาเลียเข้ามาเมื่อกี้อ่ะไปดูก่อนมีไหม กลางแล้วโอเคไปกลางแล้วอันตีแล้วก็มาแล้ว ขอได้ไหมอุ้มไม่ทัน ไปยิงคลิปนี้ก่อนไงเมื่อกี้ ลิ้นจ๋า คลิปหมดคลิปหมดโอ้โห อู้โดวาเรียเอาเรื่องเหรอเนี่ย ครับผมเคลียร์คลิปไปเลยเคลียร์ไปเคลียร์เลนไปครับผมโอ้ติดรถก่อนแล้ว ติดรถก่อนแล้วแต่ว่า ศัตรูตอนนี้อยู่ใน map ก็มี1 2 3ตรงกลาง1หายไปอยู่นะ ระวังด้วยโอเคเพื่อนมาแล้ว
Full throttle.
ปิดมาเลยปิดมาเลยเขาเลยดิเพื่อน แทงเขาดิแทงเขาดิ เนี่ยแล้วป้อมก็ตีกูด้วยเหรอ <laughs> เอาดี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 เอา ต่อเลยเหรอเอาเคลียร์เลนไปเลยเดี๋ยวเคลียร์บัฟ เคลียร์นี้ก่อนเคลียร์ไหม เคลียร์ป้อมมันเคลียร์ป้อมมันโอเคไปกลางเลยไปกลาง กลางบอกว่าอย่าไปตรงนั้นสงสัยจะเข้าลึกไปหน่อย เฮ้ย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 เห็นแบบ โอ้ไปเอา buff เราเปล่า
That's 937 cc's of pure bliss.
ไออะไรวะเฟสลินอะ ทางเต่าแล้วตอนนี้เราออกขึ้นขี้ใหญ่เลยนะผม ไอ้ขี้ใหญ่จะแรงมากอะอุ้ยอุ้ยสองตัวสองตัวเห็นแล้วใจเย็นหนีก่อนหนีก่อนนี่เดี๋ยวมันโดดนั่นมันเจอ skill นี้ นี่ยิงเข้าไป โอ้โหเจ็บอยู่นะเจ็บอยู่นะ
Coming at ya.
ระวังครับระวัง แน่แน่โหตอด เฮ้ยเฮ้ยมาว่ะมาว่ะไม่โดนอ่ะเอ้ยเอ้ยเกือบด้วย เกือบด้วยเอาไงเอาไงล่ะชูโอ้โหชูเตะมามาดิมาดิเข้าป้อมดิเข้าป้อมดิชู เข้าป้อมสิชูไปแล้วนู่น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 ไปนู่นแล้ววิ่งไปตรงกลางแล้ว มันวิ่งผ่าเลนไปนู่นแล้วครับมาแล้ว โดนเต็มเลยเป็นไงเป็นไงล่ะ ตอนนี้คลินก็ ยังไม่เกิดนะเราก็รีบเอา buff เงินแล้วก็ตีป้อมไปครับมีหลอดเงินมีอยู่เลยเนี่ยหลอดเงินดีกว่า <laughs> buff เงินมาตีตอนไหนก็ได้มาหลอดเงินดีกว่า รวย รวยจ้ะรวยมากๆโอเคได้ละ เป็นหลอดเลือดปกติละ มาแล้วคิน เฮ้ยเฮ้ยชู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 โอ้โหเตะมาอ้าวเข้าป้อมเลยเหรอเฮ้ยเข้าป้อมชูเข้าป้อมชูเข้าป้อมชูเข้าป้อม <laughs> ชูเข้าป้อม เฮ้ยไม่โดนนิดเดียวเฮ้ยเก็บไว้เก็บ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  มาติดมาติดเอาหมดเอาหมดเลยมาติดเอาหมดเอ้ยกินสองมาติดกินสองอ่ะ มากเป็นการเติมที่ถูกจังหวะจังหวะดีนะครับจังหวะดีครับผมอย่างเงี้ย
Move it or lose it.
ตามต่อครับป้อมนี้น่าจะแตกก็แหละ อ่ะ เฮ้ยแต่ว่ามันเกิดแล้วนะกิน
Behind you.
ไม่รู้มาทันหรือเปล่านะครับแต่ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน ได้แล้วได้แล้ว โอเค จบแล้วนะฮะ มันต้องไปการป้อมสองแล้วล่ะ เราบัฟนี้ก่อนครับเดี๋ยวเราไปกลาง ดูสิอ้าวเพื่อนเราก็มาตรงนี้ด้วยงั้นเราแอดลาสงั้นได้ จะเล่นด้วยอยู่
This thing handles like a dream.
มุมนี้เปล่า ยิงเข้าไปยิงเข้าไปนั่นแหละ
Understood. Life's just more fun on two wheels.
เฮ้ย ระวังด้วย เคลียร์ไป ไปมั่วตรงบัฟมันไป
Full throttle.
โอเคจบเดี๋ยวจบป้อมนี้ก่อนนะครับ เราไหลป้อมขึ้นจริงๆนะผมควรจะย้ายเลนอะแต่ว่า ไหนๆก็ไหนๆแล้ว <laughs> ขอให้มันจบยาวก่อนป้อมนี้จบเดี๋ยวอาจจะย้ายก็ได้อาจจะไปช่วยกลางช่วยอะไรไปไล่ไป เดี๋ยวไปตีเต่าอะไรเงี้ย เดี๋ยวผมเคลียร์หมดแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเข้าว่ะเพื่อนมาว่ะเอ้ยเอาเอ้ยไม่ได้หรอกมันลึกละ เพื่อนอุตส่าห์มา
The only ride you'll regret is the one you don't take.
กูต้องไปกันเลนบนครับผม เดี๋ยว ไม่ไปดีกว่า <laughs> ต่อนี่เลยดีกว่าครับผมเข้าขนาดนี้แล้วนะ
There's nothing like the open road and the wind in my hair.
ไม่เป็นไรมาติดไปแล้ว ชี้ใหญ่มาสักทีโห
Boost the performance.
อย่างนี้ไม่เจ็บนะเนี่ยงานนี้
Optimus on the way.
กำลังไปเพื่อนมันตีป้อมเราแบบมันกลัวไม่จบบ้านเฮ้ย เราต้องจบให้มันนี้ไปไหน โหสนุกไม่สนุกเลยอ่ะหนีหมดแล้ว
This beauty
นี่สามตัว มีวาเลียมีมังกรครับผม เป็นลินมา อย่าเพิ่งมาแล้วครับผมมาแล้วมีมาดิคนเดียวเลยมึงเรียบร้อยเลยเอาเลยเข้าป้อมเลย ป้อมแตกแล้ว นี่เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย <laughs> อย่างนี้มีร้องครับผมบอกเลยนะ เพื่อนมัน ไม่มีใครกันให้อ่ะไม่มีใครมารับอ่ะอยู่สักไกลเดินหนีไปนู่นนะ เขาเรียกว่าการต้อนออกนอกป้อมต้อนออกนอกป้อมเลย ยิ่งเป็นตัวที่ไม่มี skill dash ไม่มี skill พุ่งไม่มี skill หนีเงี้ยยาก ข้างล่างก็รัดบ้านอีกแล้วคลินเอาบ้านเราเอาบ้านด้วยปะมาเอาด้วยมา จะได้รวย รวยแล้วเนี่ยโอเค ไปดูทลอดนะฮะมาทางนี้ปุ๊บปึ๊บปึ๊บ มีใครไหมครับ เดี๋ยวเคลียร์เลนครับผมเดี๋ยวเคลียร์เลน ไม่ได้มันรัดบ้านคืนนะ เช็คทุกพุ่มนะพวกนี้มีแต่พวกไซดักอ่ะ มีแต่พวกไซดัก ไหนจะชูไหนจะคลินไหนจะอะไรอย่างเงี้ย เก่งซะด้วย นะ เออเออ เออ นั่นแหละครับได้เรียบร้อยได้หลอดแล้ว มังกรมาพอดีโหโหโหยังห้าวยังห้าว ครับวิจงต้องโดนนี่เดี๋ยวโดนอีกโดนอีกโดนอีกครับผมโดนอีกโดนอีกโหแบบทีมเรามันเก่งมากครับผม คือดูได้ง่ายครับผมถ้าไม่เก่งมากผมไม่ได้ kill เลย <laughs> ได้แต่ assist อย่างเดียวเลย กลายเป็น support ก็ได้กลายเป็นโรมมิ่งก็ได้เพื่อนเอ้ย เนี่ยไปตัดเลือดมันเดี๋ยวช่วยให้ ยิงตัดเลือดไอ้พวกเนี้ย เพราะว่าคลินมันก็ต้องออกดาบเบนเทอร์เลตอยู่แล้วดาบแดงตี true damage ดูดเลือดเหมือนกันแล้วก็อีจงก็เป็น skill ดูดเลือดอยู่แล้ว โอเคต้องใช้พวกนี้แหละ เฟสลินอีกเฟสลินก็แทงเด้งเลือดอีกละเกี่ยวกับเลือดหมดเลยพวกนี้ บ้านแตกสลายขาด บ้านแตกสลายขาดเห็นไหมเนี่ยนี่นี่อีได้แล้ว1 kill เย้1 kill มาแล้ว จบเกมพอดีเลย2 kill แล้วมั้ง <laughs> ลืมดู ได้มาสัก kill หนึ่ง
Victory!